หลังจากที่ครั้งก่อนนะครับ เราได้มีการฉายภาพแล้วเห็นว่าถ้าเราติดเจ้าตัวเปิดปิดม่านจาก SwitchBot เนี่ยในห้องต่างๆเนี่ยในแต่ละซีนเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวสำหรับในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาทำแล้วเห็นดูตัวโครงสร้างข้างในให้เห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือใน part ที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของ ลูกเล่นหรืออย่างนี้ อย่างสมมติว่า เราอาจจะ เปิดหรือปิดเนี่ยนะครับ เราก็กดจากตรงนี้ได้เลยอย่างนี้นะครับ หรือว่าเราจะ ตัวน้องล่างอีกสักตัวหนึ่งให้มันไปด้วยกัน เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะทีนี้มันมีอยู่2ชนิดนะครับที่ใช้ในการเปิดปิดม่านนะครับ ก็คือสำหรับตัวที่ SwitchBot ทำไว้เป็น Rod Version ก็คือเป็นห่วงเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวให้ทีมงานส่องมาดูใกล้ๆนะครับ ตัวโครงสร้างของเขาว่าเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เป็นลักษณะเป็นห่วงแล้วก็นั่นมาได้เลย นะเป็นตะขอเกี่ยว แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นตระกูลเขาเรียกว่าเป็นตระกูล track version หรือเป็นตัว U ถ้า คุณผู้ชมเห็นน่ะถ้าเรา search ตรงรางเห็นตรงไหมฮะถ้าเราผ่าตรงรางตรงนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัว U นะครับ ตรงนี้เลือกให้ถูกชนิด เลือกให้ถูกให้ตรงจุดนะครับ เพื่อให้ตัวรางม่านมันสามารถทำงานเปิดปิดได้ โดยปกติตัว SwitchBot จะรองรับเนี่ยดูน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณสัก15 กิโลไม่เกิน 16 กิโลนะครับ โดยประมาณที่มันสามารถจะรองรับได้ ทีนี้เวลาจะถอดติดตั้งหรืออะไรต่างๆนะครับ จะคล้ายๆกันทั้งคู่ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัวของตัวลอสนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ดึงออกมาได้เนี่ยเป็นยืดอย่างเงี้ยเข้ามาได้นะครับ แล้วถ้าสมมุติถ้าเราไปใส่เข้าไปตรงนี้เกาะตรงนี้นิดหนึ่งแล้วก็ปิดได้ ส่วนถ้าเป็นตัวนี้นะครับ มันจะอาศัยว่าเรา ดันออกมาได้เลยนะครับ แล้วเวลาที่เราเกี่ยวกับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดึงมาตรงนี้นิดหนึ่ง แล้วก็กดตรงนี้ซ้ำไปอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่คือในส่วน part ในการติดตั้งนะครับ ที่เราจะฉายให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนั่นเองนะครับ เรามาดูในแอป SwitchBot นะครับ ถ้าหากว่าผู้ใช้งานอยากจะควบคุมในการเปิดปิดม่านนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ เราจะมีรูป ที่เป็นตัวผ้าม่านในแต่ละห้องนะครับ สมมุติว่าเราดูเป็นห้องครัวแล้วกันนะฮะ อย่างเช่นอันนี้เรากดเข้าไปมันจะเป็น pop-up ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดปิด ได้จากตรงนี้หรือหยุดได้หมดเลย หรือมีภาพขยายครับ จะได้เห็นภาพชัดมากขึ้น อย่างตอนนี้เราอยากให้มันเปิดใช่ไหมครับ เราก็กดมันเปิดขึ้นมา และเดี๋ยวตัวผ้าม่านจะค่อยๆเลื่อนออกมาเป็นรูปเราเห็น และในระหว่างที่เราเปิดปิดนี้เรายังสามารถดูอย่างอื่นได้เพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นตัว Light Sensor ซึ่งจะสอดรับกับ Accessory เพิ่มเติมอย่าง Solar Panel ซึ่งจะคอยให้พลังงานหมุนเวียน ทำให้ตัวม่านที่คอยเปิดปิดเนี่ย พลังงานไม่หมดเป็นหมุนเวียนไม่ต้องชาร์จแบตบ่อยๆ อันนี้ ผู้ใช้งานสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถดูแบตเตอรี่นะครับ จากตรงนี้ถ้าเราเห็นรูปโลโก้ของแบตเตอรี่ หรือไปดูที่กงจักรครับ ตรงนี้เราเลือกเฟิร์มแวร์กับแบตเตอรี่ มันก็จะบอก status แล้วก็ แบตเตอรี่ว่าตอนนี้เหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ และรวมไปจนถึงตัวเฟิร์มแวร์เวอร์ชันที่เราจะคอยหมั่นอัปเดตอีกตามมาด้วยนะครับ ซึ่งก็สามารถเข้ามาดูได้ผ่านจากตัวแอปพลิเคชันของ SwitchBot ครับ